วันนี้ลงหลายคนค่ะเพื่อนๆสี่คนค่ะ ไหนน้องทิพย์อยู่ไหนเอ่ย ไหนหน้าตาอยู่ไหน น้องทิพย์อยู่ไหนคะเออเห็นแล้วเห็นแล้ว ยกมือหน่อยใครชื่อน้องทิพย์ อ๋อน้องคนสุดท้องสีเขียวเดินข้างหลังเลย อืม เสื้อเสื้อสีเขียวนั้นเขาเพิ่งจะไปเรียนมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะเพื่อน ลงสนามสอบแล้วก็ ลงตีเลยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> สนามใหม่ เป็นครั้งแรกที่แม่เพ็ญจะมาลงสนามที่นี่ค่ะ ยังไม่รู้จักสนาม เชียร์นะคะเพื่อน มาแล้วค่ะสมาคมชาวกอล์ฟ นอร์เวย์ค่ะ <laughs> เรามาตีครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราทั้งสามคนรับน้องใหม่
นี่คือใหม่สุดค่ะ
น้องแตงค่ะ
ใหม่สุด
<laughs> ใหม่สุดเลยเพิ่งจะคลอด
เพิ่งจะคลอด
เป็นนักตีกอล์ฟระดับโลก
ตี ตี <laughs> ตียังไม่ถูกลูกเลยค่ะ
เดี๋ยวก็ถูก <laughs> ผิดมั่งถูกมั่งพี่เหมือนกัน <laughs> สนามกว้างใหญ่สนามสวยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเล่นยากนิดนึงเพราะว่าเรา ยังไม่รู้ใจสนามค่ะ คนเยอะมากเลยไม่มีที่ว่างเลยค่ะ
อันนี้วิดีโอค่ะ
ก็ไม่ต้อง
ตอนนี้เราสี่คนก็ตีกอล์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าแม่เพ็ญไม่มีเวลาถ่ายค่ะ ต่างคนต่างเล่นไม่มีใครถ่ายใครได้เลย เพราะว่าต้องรีบเล่นเล่นเสร็จแล้วก็ กลับค่ะ เพราะว่าจะมีคนตามเรามาตลอด คือเราจะไม่มีเวลาเลยค่ะ ตีอย่างเดียว แม่เพ็ญก็ขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้ถ่ายตอนตีกอล์ฟให้เพื่อนๆได้ชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กดติดตามชม และให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ โชคดีปลอดภัยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ